สวัสดีค่ะคุณพ่อ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้คุณพ่อมีความรู้สึกยังไงที่ได้ดื่มโหย่งเหิงอะคะพ่อ
ก็ ทำให้ร่างกายแข็งแรง
พ่อมองนี่ มองกล้อง
ร่างกายแข็งแรง แล้วก็ ทานยานี้ เป็นประจำทุกวัน
ค่ะ เป็นยาอายุวัฒนะเลย
ก็ ก็เป็น ยาที่ขับสารพิษในร่างกายเราออกมา
จ้ะ
ทุกวัน
วันนี้พ่ออายุเท่าไหร่นะคะ
แปดสิบห้าครับ
แปดสิบห้านะคะ วันนี้ร่างกายเซลล์ของพ่อก็เสื่อมไปทุกวันเนาะ
ก็แข็งแรงทุกวัน
อ่า วันนี้พ่อแข็งแรงสุขภาพดีจากที่เมื่อก่อนเดินไม่ได้ แล้วก็
แต่ก่อนแต่ก่อนนี้ก็ มีการเจ็บป่วยความดัน
อืม
แล้วก็เป็นแผลในกระเพาะ
อ่า
ตอนนี้ก็ทานยานี้ไปแล้วก็ไม่มี
เป็นแผลในกระเพาะ แล้วก็ ไขมัน
มีความดันความ
อ๋อมีความดัน
เบาหวาน
เบาหวาน
ครับ
นะคะ ตอนนี้พ่อก็กินแล้วพ่อก็หลับได้สบายใช่ไหม
ครับนอนหลับสบายแต่ก่อนนี้ก็
ค่ะนอนหลับสบาย
กว่าจะนอนหลับได้ก็ เกือบสี่ทุ่มห้าทุ่ม
อ๋อ พอได้กินโหย่งเหิงแล้วหลับสบายหลับลึก
ก็หลับตั้งแต่สองโมงไอ้สองทุ่ม
อ่า ใช่
สองทุ่มไป
แล้ว
ก็ไปตื่นเอาเราเที่ยงคืน
อ๋อ แล้วตื่นมาพ่อดื่มอีกไหม หรือว่า
ก็ไม่ดื่มครับ
อ๋อ ก็หลับต่อ
ก็ ก็ปัสสาวะ
อ๋อค่ะเข้าห้องน้ำจ้ะจ้ะ
ออกมาลุกมาปัสสาวะเสร็จแล้วก็ นอนต่อไปก็ตื่นตีตีห้า
ค่ะ ค่ะ จ้ะ เนาะ ก็วันนี้ก็ถือว่าสุขภาพของพ่อคือหนึ่งได้สุขภาพที่ดีเนาะ ระบบเลือดของพ่อก็ดีจากเมื่อก่อนเลือดเป็นเลือดจางเนาะ เม็ดเลือดขาว เม็ดเม็ดเลือดขาวมากกว่าเม็ดเลือดแดง เมื่อก่อนก็คือทำให้พ่อนี่มึนหัวบ้านโคลงนะคะ เลือดจางไปหาหมอ แล้วก็เป็นทั้งความดัน เป็นทั้งเบาหวาน เป็นทั้งแบบ หมอบอกว่าเลือดน้อยนะ ก็จะมึนหัวตลอด แล้วก็เดินไปไหนก็บ้านโคลงนะคะ แล้วก็แล้วหัวเข่ากระดูกข้อต่อเท้า พ่อเคยไปอุบัติเหตุ แล้วก็พ่อก็เดินไม่ได้ แต่พอได้ดื่มโหย่งเหิงวันนี้พ่อสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ระบบเลือดและผิวพรรณพ่อก็ดีขึ้น พ่อไปหาหมอหมอบอกว่าไงนะพ่อ
หมอบอกว่าไวรัสลงตับบี
อืม
นี่ก็มาทานยานี้ไปก็ไปตรวจแล้วก็ปกติ
อ๋อ เห็นไหมไวรัสตับบีพ่อก็ปกตินะคะ เนี่ยค่ะ
เพราะแต่ก่อนนี้พ่อ ทานเหล้า
อ๋อ
ทานเหล้าตั้งแต่ ตั้งแต่เก้าเอ้ยตั้งแต่สามทุ่ม
<laughs>
ไปถึงเที่ยงคืนน่ะ
เอาความลับมาบอก ตอนนี้ <laughs> เมื่อก่อนกินเหล้าเยอะนะคะ เป็นไวรัสไวรัสลงตับนะคะ
ที่
วันนี้พ่อเจอโหย่งเหิงก็ช่วยขับล้างสารพิษในตับในระบบลำไส้หรือว่าในร่างกายของพ่อให้ปกตินะคะ
ครับ
วันนี้พ่ออยากจะเชิญชวนให้ทุกคนมาดื่มโหย่งเหิงว่ายังไงบ้างคะ
ก็อยากจะให้ เขามีสุขภาพแข็งแรง ครับปราศจากโรค ต่างๆครับ
เนาะ ก็
ก็ขอเชิญมาทานยานี้ไปด้วย
ค่ะ ยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงนะคะ ที่ทำให้ช่วยให้สุขภาพพ่อแข็งแรงเนาะ ก็ต้องขอบคุณนะคะ ที่พ่อเจอยาดีไม่ได้เป็นคน